ต้นอาโวคาโดของเรานะครับ เราปลูกได้อายุก็ประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับ ต้นนี้ปลูกบางทีก็รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างนะครับ เพราะว่ามัน กระถางมันเล็กนะครับ เราเอามาปลูกไว้เรากะว่าจะเอามาทำเป็นบอนไซสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็จะดูสวยดีนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงเม็ดมันเลยครับมันมีเสน่ห์ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนไอ้เมล็ดพืช แบบอื่นนะครับ มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของมัน พอเราปลูกแล้วมันก็เริ่มจะตอนแรกมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ พออยู่อายุมันมากขึ้นมันก็จะเป็นสีแดงออกส้มๆนะครับ อันนี้ขึ้น เลี้ยงดูง่ายครับ เพราะว่าอะโวคาโดนี้ถ้าเกิดเราเลือกสายพันธุ์ที่ดีนะครับ มันก็จะเอาไปปลูกได้ลงดินก็จะโตมากกว่านี้อีกนะครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์แฮสนะครับ ที่เราที่มันมีราคาดีนะครับ เวลากินแล้วเนื้อมันก็จะออกรสมันๆนะครับ เอามาปั่นกับนมนะครับ นี่ครับใบรู้สึกใบจะเขียวมากเลยครับ เราปลูกมา ไว้ในกระถางนี้ก็ ก็ประมาณสองเดือนแล้วนะครับ ปลูกต้นคู่กับต้นไอ้มะขามครับ มะขามเราก็ปลูกไว้เราก็จะทำบอนไซเหมือนกัน แต่เราก็ยังไม่ได้ดัดลวดของมันนะครับ อันนี้ยอดอ่อนของมันนะครับ ตอนแรกมันก็แทงใบไม่กี่ใบนะครับ แต่ต้นพวกนี้มันโตเร็วครับ เมื่อเวลามันออกใบแล้ว โตเร็วมากครับ